สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888 หอมกลิ่นขนมไทยกะทิใบเตยจากชาวเกาะ
กลับเข้ามาช่วงนี้ได้เวลาของประเด็นทางเศรษฐกิจค่ะจะมาดูคาดการณ์ราคาน้ำมันที่ดูแนวโน้มไม่สวยเท่าไหร่สำหรับคนใช้เพราะสงสัยจะขึ้น
ครับ ติดตามเรื่องนี้นะครับจากคุณเทพกิจฉัตรสุริยาวงศ์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีการคาดการณ์นะครับว่าราคาน้ำมันในบ้านเรานะครับอาจจะมีการปรับขึ้นในช่วง 1-2 วันนี้นะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกยังคงปรับตัวสูงขึ้นนะครับจากสถานการณ์ความรุนแรงในอียิปต์ที่ยังคงมีให้เห็นอย่างเป็นระยะครับ วันนี้ทางนัก
Hours after Mohamed Morsi was deposed.
วิชาการด้านอิสระนะครับของ กลุ่มพลังงานนะครับคุณมนูญศิริวัลบอกถึงทิศทางราคาน้ำมันตลาดโลกในสัปดาห์นี้นะครับว่าน่าจะยังคงเป็นขาขึ้นจากสถานการณ์ความรุนแรงในอียิปต์ที่ย่างก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 แล้วนะครับ ทำให้ตลาดตอนนี้ยังคงต้องจับตาอย่างใกล้ชิด โดยภาพรวมนะครับน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะครับก็มีโอกาสแตะที่ 105 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลซึ่งคาดว่าตลาดสิงคโปร์ก็จะปรับขึ้นตามเพราะฉะนั้นภาพรวมของราคาขายปลีกน้ำมันในบ้านเราก็คาดว่าจะปรับขึ้นตามตลาดโลกนี่แหละในช่วง 1-2 วันนี้ จากปัจจุบันนะครับที่ค่าการตลาดน้ำมันดีเซลเหลือเพียงแค่1บาท10 สตางค์ต่อลิตรนะครับขณะที่แก๊สโซฮอล์เฉลี่ยแล้วอยู่ที่1บาท30 สตางค์ต่อลิตร ที่ถือว่าตอนนี้ค่อนข้างน้อยนะครับถ้าเทียบกับกำไรของบรรดาปั๊มน้ำมันต่างๆตอนนี้นะครับบรรดาผู้ค้าในบ้านเรายังคงติดตามราคาน้ำมันกันอยู่ครับก่อนที่ตัดสินใจจะมีการปรับเปลี่ยนราคาโดยเฉพาะกลุ่มแก๊สโซฮอล์นะครับที่มีโอกาสปรับขึ้นสูงมากที่สุดแต่ขณะน้ำมันดีเซลที่ยังมีนโยบายของรัฐบาลที่ตรึงราคาไว้อยู่นั่นเองนะครับ ขณะที่ทิศทางราคาน้ำมันในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะครับแม้ว่าเศรษฐกิจจีนจะชะลอตัวแต่ทิศทางเศรษฐกิจสหรัฐจะฟื้นตัวขึ้นมาได้เล็กน้อยเพราะฉะนั้นก็ถ่วงสมดุลกันได้นะครับภาพรวมของราคาน้ำมันก็ยังคงทรงตัวระดับสูงต่อไปนะครับเพราะว่าความต้องการใช้น้ำมันในช่วงปลายปีของทุกๆปีนะครับก็จะเพิ่มขึ้นเมื่อประเทศแถบสหรัฐแล้วก็ยุโรปจะเข้าสู่ฤดูหนาวทำให้ความต้องการใช้พลังงานสูงมากขึ้นโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลนี่แหละครับ สอดคล้องกับทางรัฐบาลบ้านเรานะครับที่วันนี้ที่ประชุมกบง.นะครับมีมติในการปรับลดเงินเข้าส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง40 สตางค์ต่อลิตรนะครับอันนี้ก็เพื่อที่จะตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน30 บาทต่อลิตรนั่นเองครับ วันนี้ที่ประชุมกบง.นะครับที่มีรัฐมนตรีพลังงานพงศักดิ์ รัตนพงษ์ไพศาลนะครับเป็นประธานได้บอกว่าที่ประชุมของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติมีมติปรับลดเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลลง 40 สตางค์ต่อลิตรเพื่อป้องกันไม่ให้ราคาน้ำมันดีเซลหน้าปั๊มปรับขึ้นนะครับแล้วก็คงราคาขายไว้ที่เดิมก็คือ 29 บาท 99 สตางค์ต่อลิตรนั่นเองนะครับหลังจากที่ราคาน้ำมันในตลาดโลกดูไบปรับขึ้นไปนะครับ2เหรียญเศษๆแล้วนะครับก็ทำให้ทะลุไปอยู่ที่101เหรียญกว่าๆต่อบาร์เรลนะครับ สำหรับการปรับลดเงินส่งเข้ากองทุนน้ำมันดีเซลนะครับก็ส่งผลทำให้เหลือเงินเรียกเก็บจากน้ำมันดีเซลเข้ากองทุนเหลือเพียงแค่ลิตรละ1บาท30สตางค์นะครับจากเดิมเก็บอยู่1บาท70สตางค์ต่อลิตรมีผลนะครับทำให้กองทุนเหลือเงินไหลเข้านะครับอยู่ที่94ล้านบาทต่อวันจากเดิมไหลเข้าประมาณ118ล้านบาทต่อวันนะครับขณะที่สถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงยังคงเป็นบวกอยู่ที่ 4,100 ล้านบาทนะครับก็คาดว่าจะเก็บต่อไปเพื่อดูแลราคาพลังงานของประเทศไม่เกิน 20,000 ล้านบาทนั่นเองนะครับ วันนี้ทางรัฐมนตรีพลังงานได้พูดถึงสถานการณ์ในอียิปต์ด้วยนะฮะบอกว่าถ้าหากว่าสถานการณ์กลับมารุนแรงแล้วก็ลุกลามอีกจนเรือไม่สามารถผ่านคลองสุเอซได้นะครับอาจจะต้องวิ่งอ้อมแหลมกุ๊ดโฮปซึ่งกินเวลานานกว่า 12 วันนะครับก็จะทำให้ค่าขนส่งปรับเพิ่มขึ้นท้ายที่สุดก็จะส่งผลต่อราคาน้ำมันในบ้านเราให้สูงขึ้นด้วยนะครับและในอนาคตบอกว่าประเทศไทยอาจจะต้องพิจารณาเส้นทางเดินเรือขนส่งน้ำมันที่ช่องแคบมะละกาสิงคโปร์เช่นเดียวกันนะครับเพราะช่วงนี้การจราจรเริ่มแออัดแล้ว เพราะฉะนั้นไทยอาจจะต้องสร้างท่อส่งน้ำมันข้ามฝั่งทะเลอันดามันมายังฝั่งอ่าวไทยนะครับเพื่อใช้เป็นช่องทางขนส่งน้ำมันด้วยก็จะประหยัดแล้วก็ร่นระยะเวลาในการขนส่งด้วย ขณะเดียวกันครับวันนี้ได้มีการส่งสัญญาณนะครับในการที่จะทยอยปรับขึ้นราคาน้ำมันดีเซลก็พูดง่ายๆฮะว่าอาจจะไม่มีการตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ไม่เกิน30 บาทต่อลิตรอีกแล้วนะครับก็มีการส่งสัญญาณบอกว่าอาจจะมีการทยอยปรับขึ้นในปีหน้าเพื่อเตรียมรองรับการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเต็มรูปแบบในปี 2558 นะครับ แต่วันนี้นะได้มีการส่งสัญญาณบอกว่าถ้าจะปรับขึ้นจริงๆจะต้องขึ้นอยู่กับเงื่อนไขที่ว่ากระทรวงคลังต้องไม่ปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลนะครับที่ปัจจุบันยังคงเก็บอยู่เล็กน้อยนะครับก็ถือว่าก็เป็นการส่งสัญญาณสำหรับคนที่ใช้น้ำมันดีเซลนะฮะที่จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันหน่อยนะฮะไม่ใช่ใช้เพลินเพราะว่าช่วงนี้รัฐบาลตรึงให้อยู่ที่ไม่เกิน30 บาทต่อลิตรนะครับ ขณะเดียวกันครับพามาดูภาพรวมของเศรษฐกิจในบ้านเรากันบ้างนะครับวันนี้มีหนึ่งหน่วยงานครับที่มีการปรับลดตัวเลข GDP ของปีทั้งหมดนะครับจากเดิมที่มีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะเติบโตอยู่ที่ 5% วันนี้ทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจหอการค้าไทยนะครับได้มีการปรับลดลงมาเหลือแค่ 4.3% แล้วครับ วันนี้ทางผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับดร.ธนวัฒน์ พลวิชัยบอกว่าล่าสุดทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจได้ปรับลดประมาณการเศรษฐกิจไทยนะครับว่าจะมีโอกาสขยายตัวประมาณ 4-4.5% โดยมีค่ากลางอยู่ที่ 4.3% นะครับเป็นการปรับลดจากเดิมที่คาดว่าจะขยายตัว 5% สาเหตุหลักใหญ่ๆนะครับที่ต้องปรับลดตัวเลข GDP ในปีนี้ทั้งหมดนะครับเพราะว่าจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะประเทศจีนที่มีปัญหาการปล่อยสินเชื่ออาจจะทำให้เศรษฐกิจจีนชะลอตัวลงมานะฮะรวมไปถึงเศรษฐกิจยุโรปยังไม่ฟื้นตัว ขณะที่เศรษฐกิจสหรัฐยังต้องจับตาอย่างต่อเนื่องนะครับส่งผลทำให้ภาพรวมการส่งออกปีนี้อาจจะขยายตัวแค่ 4.1% นะครับต่ำลงมาจากเดิมที่คาดการณ์ว่าจะขยายตัวได้ 8.2% พูดง่ายๆว่าลดลงมาครึ่งหนึ่งเลยนะในการปรับลดการคาดการณ์ครั้งนี้สำหรับการส่งออก วันนี้ครับได้มีการพูดถึงการปรับประมาณการเศรษฐกิจในปีนี้นะครับว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้วแม้ว่าเศรษฐกิจภาพรวมจะมีพื้นฐานขยายตัวได้เกิน 5% ซึ่งจากเดิมนะครับทางศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจคิดว่าเศรษฐกิจโลกจะฟื้นตัวได้ในไตรมาสที่ 2 โดยปัจจัยภายในที่รัฐบาลกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครึ่งปีหลังจากเม็ดเงินลงทุน 6-7 หมื่นล้านบาทแต่สถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าเศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวจีนก็มีปัญหาการปล่อยสินเชื่อ การบริโภคภายในประเทศก็ชะลอตัวลงมานะครับหนำซ้ำยังมีความกังวลปัญหาการเมืองที่ทำให้ต้องปรับลดการประมาณการวันนี้นะครับก็กำลังจับตาดูไตรมาสที่ 3 ต่อไปนี่แหละว่าจะมีปัจจัยอื่นเข้ามากระทบเพิ่มเติมหรือไม่นะครับ จากภาพรวมเศรษฐกิจแล้วนะครับพาไปดูเรื่องของการประมูลทีวีดิจิตอลกันบ้างนะครับโดยเฉพาะการประมูลช่องธุรกิจ 24 ช่องที่ก่อนหน้านี้มีการเปิดเวทีประชาพิจารณ์ไปแล้วนะครับล่าสุดนะครับบอร์ดกระจายเสียงได้มีการปรับลดนะครับสัดส่วนของเนื้อหาช่องข่าวลงมานะครับ 75% เดิมทีที่มีการกำหนดไว้นะครับล่าสุดนะครับน่าจะมีการปรับลดลงมาเหลือ 50% เท่านั้นเองนะครับขณะเดียวกันก็อาจจะมีการปรับนะครับเรื่องของราคาที่จะเคาะประมูลในช่องเด็กและเยาวชนใหม่จากเดิมกำหนดไว้นะครับว่าจะเคาะเพิ่มครั้งละ1ล้านบาทก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นมาเป็นครั้งละ2ล้านบาทนะครับ วันนี้นะครับทางรองประธานกสทช.พันเอกดร.นทีสุกลรัตน์ในฐานะประธานบอร์ดกระจายเสียงนะครับก็บอกว่าที่ประชุมบอร์ดนะครับได้นำข้อมูลความคิดเห็นจากเวทีสาธารณะและที่นำเสนอผ่านช่องทางต่างๆรวมไปถึงข้อเสนอจากสำนักงานกสทช.มาพิจารณาเบื้องต้นในประเด็นสำคัญนะครับตอนนี้มี2ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขหลักเกณฑ์การประมูลนะครับเรื่องแรกก็คือการปรับสัดส่วนผังรายการช่องข่าวนะครับที่เดิมทีแล้วกำหนดว่าจะต้องนำเสนอเนื้อหาข่าวและสาระไม่ต่ำกว่า 75% นะครับครั้งนี้อาจจะมีการปรับลดลงเหลือ 50% พูดง่ายว่าอีก 50% ไปเสนอเนื้อหารายการอื่นๆได้นะครับเท่ากับว่าตอนนี้สัดส่วนจะเหลือครึ่งๆแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับก็มีข้อเสนออีกหนึ่งเงื่อนไขเพิ่มเข้ามาก็คืออาจจะมีการปรับราคาการเคาะประมูลช่องเด็กและเยาวชนใหม่นะครับจากเดิมให้เคาะประมูลเพิ่มขึ้นครั้งละ1ล้านบาทก็จะเคาะเพิ่มเป็นครั้งละ2ล้านบาทโดยกำหนดราคาตั้งต้นการประมูลเท่าเดิมนะครับสำหรับช่องเด็กก็คือช่องละ140ล้านบาทเปิดประมูล3ช่องด้วยกันแต่เนื่องจากนะครับเห็นว่ามูลค่าการเคาะเพิ่มขึ้นครั้งละ1ล้านบาทน้อยเกินไปก็จะส่งผลทำให้เกิดการเคาะแข่งขันเพิ่มขึ้นด้วยความถี่ที่สูงมากขึ้นซึ่งอันนี้เองบอกว่าไม่ใช่วัตถุประสงค์หลักของการประมูลช่องทีวีดิจิทัลนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไข2เรื่องหลักๆนะครับ ขั้นตอนหลังจากนี้ไปนะครับสำนักงานกสทช.ก็จะรวบรวมความคิดเห็นต่อร่างประกาศหลักเกณฑ์การประมูลเพื่อเสนอให้บอร์ดกระจายเสียงนะครับพิจารณาการปรับปรุงร่างในวันจันทร์ที่ 15 กรกฎาคมนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะนำร่างประกาศเสนอบอร์ดใหญ่กสทช.ให้พิจารณาอีก2วันถัดไปก็คือวันที่ 17 กรกฎาคมนะครับถ้าหากว่าบอร์ดใหญ่กสทช.เห็นชอบแล้วก็จะนำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อบังคับใช้ทางกฎหมายต่อไปนะครับแล้วก็อาจจะเข้าสู่กระบวนการประมูลที่กำหนดไว้ประมาณเดือนกันยายนถึงตุลาคมนี้นะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ได้มีการพูดถึงเรื่องของการ รับฟังความคิดเห็นสาธารณะที่ก่อนหน้านี้มีการรับฟังไปตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนแล้วนะครับตอนนี้นะครับกสทช.บอกว่าจะเปิดรับข้อมูลและความคิดเห็นผ่านช่องทางต่างๆเพิ่มเติมจนถึงวันที่ 10 กรกฎาคมนี้เท่านั้นเองนะครับก็พูดง่ายๆว่านับจากนี้ไปเหลือเวลาอีกแค่ 2 วันเท่านั้นครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
รัฐบาลร่วมหารือภาคเอกชนในการพัฒนาการส่งออกสินค้าเกษตรและอาหารของไทยอย่างยั่งยืน เร่งตั้งคณะกรรมการกำหนดมาตรฐานทั้งระบบแบบครบวงจร และคณะทำงานที่ดูแลเรื่องการเปิดเขตการค้าเสรีหรือ FTA แก้ปัญหาการตั้งกำแพงกีดกันสินค้าเกษตรและอาหารของไทย ที่แต่ละประเทศยกระดับมาตรฐานขึ้นไปเรื่อยๆ กระทรวงพาณิชย์เตรียมเปิดเผยข้อมูลระบายข้าวแบบ G2G ทั้งผู้ซื้อและปริมาณ ทั้งข้อมูลประเทศปลายทางและปริมาณข้าวที่ขายไป แต่ไม่สามารถเปิดเผยราคาได้ เนื่องจากเป็นเรื่องอ่อนไหว ตั้งใจจะระบายข้าวสต็อกให้เร็วที่สุด เพราะถือเป็นภารกิจสำคัญที่จะต้องดำเนินการอย่างโปร่งใส นายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน 100 ปีธนาคารออมสิน 12 ปีโครงการธนาคารประชาชน เร่งส่งเสริมสนับสนุนการออมให้แก่เด็กเยาวชนและประชาชน ช่วยเพิ่มโอกาสให้ประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน ลดความเหลื่อมล้ำ พร้อมประกาศศักยภาพบทบาทของสถาบันการเงินของรัฐที่ทำให้ประเทศมีความเข้มแข็ง คมนาคมหารือการทางพิเศษแห่งประเทศไทยพิจารณาความเป็นไปได้ในการช่วยลดผลกระทบจากการปรับขึ้นค่าทางด่วน 5-10 บาทในวันที่ 1 กันยายนนี้ เช่นการให้ส่วนลดผู้ใช้บัตร Easy Pass 5% เพื่อจูงใจให้ผู้ใช้รถหันมาใช้บริการ Easy Pass เพิ่มมากขึ้น แก้ไขปัญหาการจราจรติดขัดหน้าด่านเก็บเงินด้วย ศูนย์ข้อมูลอสังหาริมทรัพย์เผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นของผู้ประกอบการธุรกิจพัฒนาที่อยู่อาศัยไตรมาส 2 พบว่าดัชนีปรับตัวลดลงจากไตรมาสแรกจากความกังวลด้านยอดขายการจ้างงานและต้นทุนเพิ่มขึ้นรวมถึงเศรษฐกิจที่มีสัญญาณชะลอตัว
ขณะที่วันนี้นะครับสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนกระทรวงคลังนะครับได้รายงานสถานะนะครับถึงโครงการต่างๆที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนบ้านของเรา 18 โครงการใช้เม็ดเงินไปถึง 10,000 กว่าล้านบาทแล้วนะครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานนะครับคุณธีรศักดิ์มงคลโพธิ์นะครับได้พูดถึงการให้ความช่วยเหลือทางการเงินกับประเทศเพื่อนบ้าน 18 โครงการนะครับ ขณะเดียวกันก็ยังมีการให้ความช่วยเหลือทางวิชาการ 13 โครงการโครงการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้ให้ประเทศเพื่อนบ้าน 9 โครงการ รวมทั้งหมด 40 โครงการนะครับ ตอนนี้แล้วเสร็จไปแล้ว 28 โครงการ ขณะเดียวกันก็ยังมีอีก 12 โครงการที่ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ โครงการต่างๆที่สำคัญนะไล่ไปเลยอย่างโครงการพัฒนาถนนหมายเลข 11 โครงการบ้านตาดทองน้ำสัง และก็เมืองสังทอง 1,392 ล้านบาทนะครับโครงการปรับปรุงถนนในนครหลวงเวียงจันทร์เพื่อรองรับการประชุมอาเซมอีก 190 ล้านบาท อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการต่างๆนะครับระยะยาวตั้งเป้าเพิ่มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจรองรับประชากรในอาเซียนได้มากถึง 250 ล้านบาทครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ชาติสุริยวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับช่วงนี้กลับไปที่คุณบรรจงและคุณอภรครับ